นะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนะครับหมู่สี่
วันนี้ผมชิงชัยกอบภากิจนะครับได้มา
ถ้าจะเกณฑ์ครับกับท่านได้เลยนะครับ
ร่วมงาน กีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบนะครับ
แล้วกีฬาเซปักตะกร้ออาครับ
ซึ่ง ท่านนายกสำเนาพร้อมคณะผู้บริหาร
อ่า
และก็อบต
สีเหลืองมาแล้วโอ้โห
นะครับ ประชาชนในพื้นที่
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งอบตลุยเอง
ได้ให้ความสนใจ และก็เป็นการต้านยาเสพติดรวมทั้ง
ลงเข่ากันด้วยนะครับลงเข่ากันด้วย
ให้เกิดความสามัคคีในพื้นที่นะครับ ให้เด็กนั้นได้เรียนรู้การรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
นะครับเซปักตะกร้อนะครับสีชมพูกับสีเหลือง
ซึ่งเป็นประโยชน์ กับ พี่น้องและก็ประชาชนในพื้นที่
อ่า
ต่อไป พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าว่างก็ขอเชิญชวนมารับชมนะครับ วันนี้กีฬามีทั้งวัน
สีเหลืองนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ทีมชาติมา การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงก่อน นะครับ และก็ ฟุตซอลชายนะครับเป็นคู่ผสมนะครับเราก็จะทำการแข่งขันในคู่ผสมนะครับให้จัดเตรียมนักกีฬานะครับไว้ด้วยนะครับ สิบสอง ปีนะครับหมู่สองบ้านซอโอกับหมู่สี่สระแตะนะครับต้องขอบคุณนะครับท่านชิงชัยก่อประภากิจนะครับท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากรับผิดชอบนะครับในการแข่งขันกีฬาแต่ละชนิดกีฬานะครับ ก่อนทำการ นะครับนักกีฬาทั้งหมดด้วยนะครับทุกคู่นะครับ นะครับขออนุญาตนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับประจำสนาม นะครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกสีนะครับ นะครับสวยงามครับ ถ้าตัวบีต้องการท่าบอกเลยนะครับ ท่าเลยนะครับชูชูหนึ่งนิ้วนะครับชูนิ้วขวาหนึ่งนิ้วนะครับอ่าเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดนะครับเข้ากับบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของเราในวันนี้ครับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นท่านชิงชัยกอประภากิจนะครับท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับท่านสำเนารงมีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบนะครับที่มารงมีนะครับแล้วก็ท่านชิงชัยก่อประภาเกียรตินะครับแล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับก็ไปเยี่ยมนักกีฬานะครับ แต่ละกลุ่มสีนะครับ นะครับอีซูซู นะครับ ป้ายทะเบียนบอใบไม้กับเปตองนะครับให้ติดต่อเจ้าที่ได้เลยนะครับ ที่สนามเลยนะครับเจ้าที่อบตนะครับที่ได้รับผิดชอบนะครับประจำแต่ละที่ นะครับหมู่สองมีอาชีลูกละสองร้อยนะครับ สีเขียววอร์มแล้วนะครับ นะครับสีเหลืองครับเรียนเชิญเลยนะครับสีเหลืองนะครับนักวอลเลย์บอลนะครับทีมสีเหลืองนะครับ นะครับตอนนี้นะครับสนามฟุตซอลกำลังขับเคี่ยวกันนะครับระหว่างเยาวชนหมู่สองและหมู่สี่นะครับ เป็นคู่เปิดสนามนะครับ อ่า